แฟนคบซ้อนให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำการที่นะครับวันนี้แฟนคุณเป็นเจ้าชู้นะนะครับจะต้องนะครับแจกออกมาก่อนนะครับว่าคนเจ้าชู้คืออะไรครับคนเจ้าชู้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าคนที่เขาเบื่อคุณแล้วเลิกคุณแล้วแล้วไปคบคนอื่นแบบนั้นไม่เรียกว่า คนเจ้าชู้นะครับเรียกว่าคุณบริหารความสัมพันธ์ไม่เป็นครับเขาก็เลยเบื่อคุณครับเขาก็เลยอยากไปได้ความสุขใหม่นะครับเขาเห็นคุณเป็นความทุกข์ครับนิยามคนเจ้าชู้นะครับคือเขาอยากมีคุณด้วยและเขาอยากมีคนอื่นด้วยพร้อมกันแบบนี้คือคนเจ้าชู้ครับคบซ้อนเนี่ยคนเจ้าชู้แน่นอนครับดังนั้นนะครับการที่จะแก้นะครับปัญหาคนเจ้าชู้นะครับคุณจะต้องนะครับอย่างแรกก่อนนะครับคนเจ้าชู้เนี่ยมีปมในชีวิตนะครับคุณจะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ก่อนนะครับว่าเขามีปมในระดับไหนนะครับมีทั้งหมดสามระดับนะครับ ระดับที่บวกสิบนะครับบวกร้อยแล้วก็บวกหลายหมื่นเลยนะครับแบบนี้นะครับ คุณจะต้องวิเคราะห์ออกมาก่อนนะครับว่าเขามีปมระดับไหนนะอันนี้นะครับครูมีสอนอยู่ในคลาส Dark Playboy นะครับ ปราบคนเจ้าชู้ครับวันนี้นะครับครูจะมาแชร์นะครับปมในระดับหนึ่งก่อนนะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะนะครับแต่ว่าโอเคสมมุติว่าแฟนคุณนะครับตอนเด็กๆไม่ได้รับการยอมรับนะครับตอนเด็กๆนะครับไม่เคยได้รับคำชมนะครับตอนเด็กๆพ่อแม่ไม่รักนะครับแบบนี้เรียกว่าเขามีปมในระดับที่หนึ่งนะครับอันนี้แก้ไม่ยากนะครับแก้ได้ง่ายที่สุดนะครับวิธีการแก้นะครับคือหนึ่งนะครับคุณจะต้องชมเขาบ่อยๆครับสองนะครับคุณจะต้องนะครับแสดงตัวเข้าข้างเขาครับสามครับเวลานั่งนะครับคุณจะต้องนั่งตัวชิดกับเขาอย่านั่งฝ่ายตรงข้ามเพราะนั่งฝ่ายตรงข้ามเขารู้สึกว่าคุณนะครับเป็นคนละพวกกับเขานะครับเขาจะรู้สึกว่าคุณนะไม่ใช่พวกเดียวกับเขาเขารู้สึกว่าคุณเป็นศัตรูครับเวลานั่งให้นั่งชิดกับเขาแล้วก็คุยกับเขาแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าเออคุณคุณเป็นพวกเขานะครับเพราะว่าเขามีปมก็คือในด้านของนะครับไม่ได้รับการยอมรับนะครับการที่คุณชมเขานะครับการที่คุณแสดงตัวเข้าข้างเขาการที่คุณเวลานั่งนั่งติดเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขาครับแล้วเขาจะรู้สึกดีขึ้นนะครับว่าเออฉันได้รับการยอมรับและพ่อแม่ก็ไม่รักฉันตั้งแต่เด็กคนอื่นก็ไม่เคยมีใครชมเขานะครับแบบนี้นะครับเป็นการแก้นะครับ ปัญหานะครับในกลุ่มแรกนะครับทั้งหมดมีสามกลุ่มอย่างที่ครูบอกครับอันนี้นะครับถ้าจะวิเคราะห์ลึกๆนะครับไปทบทวนได้ในคลาส Dark Playboy ครับวิชามารปราบคนเจ้าชู้ครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์กูแตะลิงก์ครับแล้วก็ใครมีปัญหานะครับเรื่องความรักเพิ่มเติมนะครับสามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์กูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ